เผ่าภูมิโรจนสกุลครับรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยในฐานะโฆษกคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย สืบเนื่องจากที่มีข้อเรียกร้องครับของพี่น้องประชาชนถึงความชัดเจนของตัวนโยบายโดยเฉพาะนโยบาย Digital Wallet ของพรรคเพื่อไทย ผมเรียนชี้แจงเพื่อให้เกิดความชัดเจนอย่างนี้ครับ ในช่วงแรกครับที่พรรคเพื่อไทยยังไม่ใช่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล การเจรจานโยบายจำเป็นที่จะต้องให้เกียรติกับพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นั่นส่งผลถึงความชัดเจนของตัวนโยบาย Digital Wallet นั้น ยังต้องผ่านการเจรจา แต่วันนี้ครับ สถานการณ์ทางการเมืองและบริบททางการเมืองได้เปลี่ยนไป วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการ สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นมาพร้อมกับหน้าที่และความรับผิดชอบ และความรับผิดชอบที่สำคัญนั้นคือความรับผิดชอบในเชิงนโยบาย ที่ได้ให้กับประชาชนไว้ตอนหาเสียง และหน้าที่ที่สำคัญคือหน้าที่ในการที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ในการที่รัฐบาลเพื่อไทยจะต้องดูแลทางด้านเศรษฐกิจดูแลทางด้านสภาวะความเป็นอยู่ของประชาชนขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ รวมถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน สิทธิ์ และหน้าที่ความรับผิดชอบอันนี้ทำให้วันนี้ครับ พรรคเพื่อไทยอยากจะประกาศอย่างเป็นทางการ ในการเดินหน้านโยบาย Digital Wallet ของพรรคเพื่อไทย ประชาชนทุกคนครับ 16 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินดิจิทัลจำนวน 10,000 บาท ผ่าน Digital Wallet ที่ถูกสร้างขึ้น โดยรัฐบาลเพื่อไทย ระบบการชำระเงินในรูปแบบใหม่นี้เป็นระบบบล็อกเชน ที่จะส่งผลเอื้อต่อระบบการชำระเงินในรูปแบบใหม่และเป็นการเปิดประเทศสู่สังคมยุคดิจิทัล เงื่อนไขในการที่ได้รับเงินดิจิทัลนั้น มีอยู่แค่2ข้อง่ายๆครับ นั่นคือ ต้องใช้ในรัศมี 4 กิโลเมตร ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภูมิประเทศ นั่นหมายถึงว่าถ้าท่านอยู่บนภูเขาหรือท่านอยู่บนชนบทที่ ไม่มีร้านค้าอยู่ในรัศมี 4 กิโลเมตรตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เพื่อให้ ท่านสามารถได้ใช้เงินดิจิทัลนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบและมีประสิทธิภาพสูงสุด เงินดิจิทัลนี้จะถูกใช้ภายใน 6 เดือนครับเพื่อที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่อย่างรวดเร็วทันทีและเหมาะสมกับสภาวะการของประเทศ มีคำถามเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับประชาชนที่ไม่มีมือถือหรือเข้าไม่ถึงแอปพลิเคชันใหม่นี้จะมีปัญหาไหมคำตอบคือไม่มีครับ ท่านสามารถใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวกับโค้ดส่วนตัวของท่านสามารถใช้จ่ายได้ไม่มีปัญหา มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อ ผมเรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย ได้ทำการบ้านและได้ทำการความคิดเห็นและได้ทำการคำนวณเรื่องผลกระทบต่อเงินเฟ้ออย่างละเอียดถี่ถ้วน ในสภาวะปัจจุบันที่เงินเฟ้อมีความคลี่คลายลงและ เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดจากเงินเฟ้อภาคอุปสงค์เพราะฉะนั้น เงินในระบบ Digital Wallet นี้ไม่ก่อให้เกิดเงินเฟ้ออย่างมีนัยสำคัญ อีกความกังวลหนึ่งครับเกี่ยวกับความมั่นคงทางการคลัง ผมก็เรียนยืนยันอีกเช่นเดียวกันครับว่าทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยได้มีการวิเคราะห์ถึงผลกระทบทั้งในเชิงบวกและในเชิงลบ ของการใช้จ่ายเงินใน Digital Wallet ที่จะมีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจมหาศาลนี้ไม่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางการคลังของประเทศ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนยืนยัน ทุกท่านครับนโยบาย Digital Wallet นั้น นอกจากจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เป็นการชุบชีวิตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้กับประเทศแล้ว ยังเป็นการสร้างระบบการชำระเงินในระบบบล็อกเชนให้กับประเทศ ซึ่งเป็นระบบการชำระเงินที่จะรองรับเงิน ในโลกยุคใหม่ที่จะเข้ามาและเราจะเป็นประเทศแรกๆในโลกครับที่มีระบบการชำระเงินในรูปแบบนี้ ทุกท่านครับ Digital Wallet นอกเหนือจากการที่จะเป็นการเปิดเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วเรายังมีอีกหนึ่งนโยบายครับที่เราจะทำควบคู่กันไปนั่นคือเรื่องของตลาดทุนคู่ขนาน ในเรื่องของการที่จะเปิดตลาดทุนสำหรับตลาด Digital Asset และจะมีการตั้งกลตดิจิทัลขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ทุกท่านครับทั้งหมดนี้คือการยืนยันของพรรคเพื่อไทย สิทธิ์ในการที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาพร้อมกับหน้าที่และความรับผิดชอบและนี่คือความรับผิดชอบในเชิงนโยบายของพรรคเพื่อไทยเราเดินหน้า Digital Wallet เต็มรูปแบบ และทุกท่านครับนี่คือพรรคเพื่อไทยครับพรรคเพื่อไทยที่เรามีแนวคิดที่ทันสมัยเรามีแนวคิดที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก เรามีทัศนคติในการบริหารเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ นั่นเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประโยชน์สูงสุดของประเทศ ผมจบการนำแถลงแค่นี้ครับพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามเรียนเชิญนะครับ